สวัสดี ฉันคืออู้สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดน่ารักไหมคะ นี่เราจะมาเอาชีวิตรอดเลย จะมาทำบ้านนะคะ ไปแล้วค่ะโอ้น้ำหมูมาให้ฉันจับซะนะตัดไม้ซะก่อน อันดับแรกไอ้ไอ้อ๋อตัดไม้หน่อยอ่ะตัดไม้ดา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 ลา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 ขอตัดไม้ตัดตัดไม้ตัดตัดไม้ไม้ไม้ตัดไม้ร้องเพลงอะไรมั่วตัวสิบสองอันแล้วฮ่าฮ่าเราต้องไปแน่ๆเลยนะอืมฉันพี่ต้องมาแน่ๆด้วยนะเราต้องไอ้เราต้องขึ้นที่สูงแล้วนะ
เรียบร้อยพอดีเราก็ตัดไม้
เฮ้ย อยู่ดีไหมก็หาย กำลังจะขุดหน้า เราต้องขึ้นที่สูงนะคะทุกคน ว้าว เจ้าสไปดี้ยังอยู่นั่นเอง อู้ นั่น creeper นะ แหม จะมาระเบิดตูดฉันไม่ง่ายหรอกนะตัวเอง กินเนื้อหมูดิบก่อนงับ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  อาจจะมาโอ้ skeleton โลกมันช่างน่ากลัวนะคะท่านผู้ชมครับ เราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี โอ้ย ทำยังไงดีนะ เฮ้ย นั้นถ้ามันเช้าเราค่อยมาดูกันนะคะ ต่อ ต่อนะ ตอนนี้มันก็เช้าแล้ว แล้วก็ไปทาน แล้วก็ไปขุดอะไรต่างๆมานะคะ เพราะว่า ตอนเมื่อน่ะไม่มีอะไรทำแล้วก็ อืม ทำให้มันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น นะ ต่อไปเราก็จะไป เริ่มหาหมู่บ้านกัน ต่อไปต้องขับดาบพวกนั้นก่อนนะ ทำนี้ด้วย แล้วก็ขับขวาน นะคะ ที่ขุดก็มา ลืมไป ลืมไปเลย เดี๋ยวมา มาแล้ว ไปแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปหาอาหารกัน น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมากเลย อะไรแรงอาหารแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะ อย่าลืม ว่าแบตจะหมด ไม่กอดเอ้ยทำมันจะทำอะไรนี่นะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กันด้วยนะ นาตา ถ้า ถ้าถ้ากดเนาะต้องขอบคุณมากเลยนะ กดให้เราอ่ะ อุ๊ อุ๊ แปลกมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราเริ่มทำเตา จุ๊บ หิวข้าวนะเจ้าไก่น้อย อยากให้ที่ขุดมันหมดจังเลย ต้องทำอย่างนี้ นี่ไงหมดแล้วแจ่ม แจ่มมาก ไม่เห็นจะได้เลเวลเลย นั่นเห็นไหม นั่น มันก็มีในทะเลทรายนะ ไม่เคยเห็น จุ๊บ เอิม แบตก็หมดต้องขอฝากเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีต่อไหม ต้องติดตามนะ บ๊ายบาย บายนะ บายนะ บายนะคะ บายค่ะ จุ๊บ